ท่านั่งแต่ละวันเขา ชอบมากเลยท่าเนี้ยลูกโอ้ยชอบมากใช่ไหมลูกท่าเนี้ย ฮะ ชอบนั่งท่านี้เอ้ยมาหาแม่ครับลูกไป หาแม่ครับคนเก่งของแม่ครับลูก เดินตามแม่ครับผม ไปเร็วมาลูกมา มาลูกมา ไป ไปมาหาแม่หาแม่ครับลูก หาแม่ครับ คนเก่งของแม่ครับลูกนี่สามสีมารับแล้วเนี่ย เออ สามสีมารับแล้วลูกมา มาเร็ว มา คนเก่งครับหาแม่ครับลูก โอ้ยมาลูกมา หาแม่ครับลูกมาสามสีออกไม่ได้ค่ะลูกออกไม่ได้ค่ะลูก ออกไม่ได้ค่ะลูกหนูออกไม่ได้นะลูกนะ หนูออกไม่ได้นะลูกนะเด็กๆพูดง่าย แม่ไม่ให้ออกน้องก็ไม่วิ่งพุดปาดออก อืมออกไม่ได้นะลูกไปปอนหาแม่มา ปอนมาหาแม่ครับลูกโอ้เก่งมากเก่งมากครับลูกมา หาแม่ครับคนเก่งของแม่ครับลูก เก่งมากครับลูก เก่งมากครับผม ดมกลิ่นก่อนนะลูกโอ้ไม่กินไข่อ่ะลูก จะมีกลิ่นไข่ก็กินข้าวต้มนี่แหละ อืมแม่ปิดตัวก่อนครับลูก ปิดตัวก่อนครับ อืม แม่โอ้เดินตามแม่ต๊อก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  สามสีสามสีมอง ตามแม่ต๊อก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  นี่ดูข้าวต้ม เดี๋ยวนี้กลายเป็นมานอนข้างบนแล้วนะ ชั้นบนกลายเป็นของข้าวต้มไปแล้วเหรอลูก โอ้โหฝนตกอากาศดี พี่ๆยอมเสียสละลงมาอยู่ชั้นนี้กัน จ้าชมชมว่าไงคะลูก นี่เขาเสียสละมาอยู่ชั้นนี้กัน ข้าวต้มจองชั้นบนเฉยเลยจากที่นอนชั้นล่าง ดู จากที่นอนชั้นล่างสุดนี่ที่นอนชั้นล่างสุดไม่นอน ขึ้นมานอนชั้นนี่หนึ่งสองนี่มานอนชั้นบนเลย โอ้โห เป็นใหญ่แล้วเหรอลูก ขนาดนั้นเลยเหรอลูกมาแย่งที่พี่เขาเลย ครับอืม มาแย่งที่พี่เขาโอ้โห จ๋าจ๋าลูกจ๋าดูสิพี่เขาเสียสละให้เห็นไหม อ๋อ ดูสิพี่เขาเสียสละให้ข้าวต้ม น่ารักมาก เขาเสียสละให้หนูอะลูก โอ้โหเดี๋ยวนี้หนูจองข้างบนเลย มันสบายเลยว่างั้น ฮะสบายเลยว่างั้น โอ้โห น่ะ ดูสิเขาต้องเสียสละให้ ส้มๆไปอยู่ในกล่อง ที่รับเล็บก็มีข้างล่างไม่มารับอะลูก ส้มๆกับเทาๆเสียสละให้ข้าวต้ม นี่รับเล็บก็มี ปะ มา มา จะไปไหน อ่าไป ไปไหนกันนี่แม่ย้ายมาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ย้ายใหม่อีกแล้วนี่สามสีเล่นอยู่คนเดียว สามสีเล่นอยู่คนเดียวมาลูกมาสามสีมาเล่นมา ย้ายแล้วย้ายอีกย้ายอยู่ข้างนอกอีกแล้วไปไหนลูกอยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่จะเย็บผ้า แม่จะเย็บผ้านี่นี่นี่เดี๋ยวแม่เย็บผ้านี่แม่เย็บผ้านี่เย็บผ้าปิดจมูกพอดีมีลูกค้าสั่งเขาจะเอาไปเป็นของขวัญ ของชำร่วยงานแต่ง นี่แม่ตัดแม่เย็บผ้า เขาจะเอาเป็นของชำร่วยงานแต่ง แม่ก็เลยตัดไว้แล้ว นี่มีเย็บไว้บ้างละอยู่ในกล่อง มีเย็บไว้บ้างละ นี่ เย็บนี่นะผ้าปิดจมูก แม่เย็บผ้าก่อนนะครับผมทำงานก่อนครับเอ้า ข้าวต้มกระโดดลงมาที บ้านแทบพัง โอ้ยกระโดดมาทีบ้านแทบพัง อืมดูสิเนี่ยถ้วยวายให้น้ำเนี่ยนี่นี่นี่กินไหมนะ นี่เอาไหม เนี่ย เออ นี่น้ำพุก็มี นี่น้ำพุก็มีสามสีชอบมากินน้ำพุ อืม อ้าว ว่าไงเจอกันกับพี่ปังปอน <laughs> ปังปอนเหรอลูก <laughs> ไม่ต้องสะอึกหรอกเวลาเจอน้องอ่ะ โอ้ยแม่รักหนูหรือถ้าลูก ยังไงแม่ก็รักหนูลูกเอ้ย ยังไงแม่รักหนูนะครับลูกคนเก่งของแม่ครับ แม่รักลูกนะครับลูก รักทุกคนเท่ากันดูน้องที่น้องกลัว น้องกลัวพี่ปังปอน อืมแม่รักเท่ากันหมดเลยลูกรักทุกคนเท่ากันนะลูกนะ รักทุกคนเท่ากันทุกคนคือลูกรักของแม่หมดเลยนะลูกนะ อืม ดูเขาดู อ่ะนั่งชอบมากท่านี้ชอบมาก ชอบมากครับท่านั่งประจำตัวของผมครับ ท่านั่งประจำตัวของผมครับ ของหมูปอนครับผม ท่านั่งของประจำตัวของหมูปอนครับผม ไม่ใช่เนี่ยอู้ จะไหวไหมลูกไหวไหมลูก ไหวไหมครับ อืมอืม อืม แต่งตัวก่อนครับ ยังไม่หล่อครับ